ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอก แต่จงสู้ต่อไป เหนื่อยก็แค่พัก ท้อได้แต่อย่าถอย เดินช้าดีกว่าไม่เดินเลย
กับอากาศวันนี้ครับผม มองไม่เห็นตะวันเลยครับ เห็นแต่หมอก หมอกเต็มท้องฟ้าเลย หมอกเยอะมากครับผม ก็กำลังออกไปทำงานกันครับผม กำลังจะออกไปทำงาน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนกัน
ครับไปเปิดด้วย บงบง บง บงบง บง บงบง นี่ พ่อหนูนี่พ่อพ่อ
ก็เดี๋ยวไปถ่ายทางเข้าอีกหน่อย ถ่ายทางเข้าแล้วก็ตอนที่ตั้งเมืองร้าน
ตกรอบพี่โอ้ย
แม่ แม่
ไม่มีคนขับ มันไม่ขับ
หลับ <laughs> นอนกัน
เติมน้ำมันแพงกว่า ใช้ปิกอัพ
อืมอืม มัน มันก็มาเห็นมันก็ไปแล้ว มันก็ไปกัน เอาที่ไหน ไป หลบหน่อย ครับ รถไหม ครับ รถไหม
แม่มีแค่นี้ก็พอแล้วไหมนะ
นายกเลย
ทำนามันก็เพลินนะมีความสุข
อยากกินอ่ะ ตัว บอกกินอ่ะ เนี่ย นู่นนู่นนู่น
อยากรู้มันสื่อสารกันยังไงมันถึงบอกว่าเข้าไม่ได้
อืม
นี่โต๊ะตั้งอะไรมา
อันนี้เขาเลี้ยงเช้าพระเช้า ทำบุญตอนเช้า เราจะตั้งตรงไหนซุ้มไฟ
มองไม่เห็น
ก็เห็นอยู่นั่นน่ะ
มองไม่เห็นว่าจะไปไหน
ขาไม่ถูก แล้วมันมีไอ้ตัวเล็กมาวางพัดแล้ว เอาอะไรวางพัดอ่ะ อืม อืม อืม
โย
อืม เราค้อนออกไปทำไม อืม
เห็น
อืม แล้วไม่เอาอะไรมา อืม
โอ้ไปเอาขาหนักไว้ บนอีก แล้วเอาขาหนักไว้บน
อืม
อะไรมาเกินขาเหรอ
จะรู้หนูเหรอ
พูดถึงสองชั้นก็พอไม่ต้องถึงสาม
แล้วตะเกียบก็เอามาไม่พอ
สองชั้นแม่งก็พอ
หมดแล้วเกียบมีแล้วที่งานจะเกียบ
เออก็มันเอามาให้แค่นั้นตะเกียบ
เขาจะมาแล
เอากี่ชั้น้
ว
สองชั้นก็พอ
ฮะ ฮะ
นู่น
สองชั้น
สาม โอ้โห
เรามาแล้ว
ตะเกียบไม่มีอะนะ
สองชั้นก็พอ
เราไปแล้ว
ก็จะปลูกไว้สาม
อ้าว
สองชั้นก็พอ
เราไป
เออ
ฝาครอบมา
ตะเกียบไม่หลุด
ไม่พูดถึงสามชั้นแล้วตะเกียบไหน
ได้แล้วเนี่ยสองชั้นเนี่ย
เฮ้ย อย่า
มันเตี้ยไปป่ะ
เนี่ยล็อกพัดตั้งไปมันก็ถูกแล้ว
ตังมันลงแล้วนะ
เราไม่ใช่คนรับเราก็ไม่เตี้ยหรอก
อืม
เราไม่คนจ่ายตังค์
แล้วเดี๋ยวไอ้คนจ่ายตังค์มาเขาจะบ่น
แล้วหาเข้าไป
ฮะ
ตังอ่ะ คน กัน นี่
พอหรือไม่พอ
ก็มีตะเกียบแค่นี้มันจะเอาตรงไหน อืม แล้วเชือกดึงอ่ะ
ให้มั่นใจ
ปวดเปรี้ยว
อืม
ปวดเปรี้ยว
ถอดดิ ถอดสิ
หน่อย
ต่อมา
แล้วเดี๋ยวก็เอาเบลล็อกไว้ มันไปก็ให้มันไปทั้งหมด
ถอดสิ
ปวดหน่อย
ก็ย่าถ่ายรูปอยู่เห็นไหมล่ะ
หน่อย
อืม เอา
แล้วขาตรงอยู่นี่
อืม
เอ๊ะตังโบ
เอาขาคดขึ้นไปด้วย
เอ๊ะตัง
อืม
อ้า
เขาต้องแบบแบบ
โอ้ โอ้เจ็บ
โอ้ย สูงเร็วเลย
มันสูงก็บอกสองชั้นก็พอแล้ว
เขาหามาสามชั้น
ไม่
จะไปลงสองชั้นได้ไง
เอา นั้นด
ให้เขาหักตังค์ไง
เอาอย่างนั้นเลย
เอาเชือกมา เขาหามาสามชั้นลงสองชั้นกับหาที
อย่างนั้นเลยโอ้
ก็ขึ้นนั้นไว้ไฟค่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วมีเชือกดึงเหรอ
ถ้าเชือกก็อยู่นู่นเลย
ไม่มีตะเกียบก็เดินไปยืมเขาก่อนนะ อยู่ข้างผนังอ่ะ
โอเค ไปดูหน่อย
หมายอ่ะ
ตะเกียบอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เอาไปยืมมาดิ
หึ
ไปเอามาดิ
ไปยืมเขามาใช้ก่อน
เออ
ว้าว
มันอันตรายนะเว้ย
อะไร
มาใส่ให้หมดตะเกียบ
มันจะไปไหนอ่ะ มันมากับที่บนไหนจะครบเลย เยอะหนักรถ
<chuckles>
ลองเล่นลองเล่น
เอาเชือกมาป่ะ
แล้วพัดมันจะวางไง
เชือกใหญ่พ่ออยู่ในรถใช่ไหม
มันไม่ได้
แล้วหมอให้มาสองตัวเดี๋ยวเราเยอะแยะ
บอกเล่น บอกเล่น หัก หัก เฮ้ย
เดี๋ยว เอาตรงนี้มันตำบลไร่หลักทองเหรอ
เออ ออก
อะไรเยอะ
มันออกไปนี่ก็ไปออกวัดบ้านโพไปออกวัดโพแล้วก็ออกไอ้ ตรงสี่แยกไอ้นั่น
ก็เอาไปเรา
และไอ้สวนป่าแก้วอะไรนะคอ
ก็นี่ไงเข้าไปนี่
ออกไปแล้วอ่ะ
อะไรไปแล้ว
ออกไปตรงนี้แล้วอ่ะ
ไปทางไหนยัง ดูหมาคู่หัวออกอะเออเร็วค่ะ ร้อนแล้ว
โอ้
อู้ <laughs> อู้ ไปอยู่กับโต๊ะจีนไปไปกินอิ่มอืม
ไหน ไหน
อืม
เอาที่ไหน
อืม
ไหน
พ่อหันหน้าไป ฮะดึงหน้าไปอย่างนั้น ดึงมินี่ อีก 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 อ่า
อ่า เอ้ย
ผูกกลางเลยผูกฝาครอบตรงกลาง
กลับบ้า น
เอาไว้ขึ้น
กลับบ้านเร็ว
ไม่ได้มาสามเส้นอยู่
อืม
ให้มาสองเส้นน่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
เออแค่นั้นแหละ
อืม
ส่งแค่เย็นเลย
เฮ้ยตูดใครวะดิ ตูดใครวะ
เรียกกันเดียว
อืม
โอ้ย
อืม
แล้วเอาของพ่อหน่อยไม่ขึ้น เอาเบลไว้ไหม
อ๋อ
อืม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 
เอ้ย เอ้ย
แล้วเอาเหล็กไอ้นี่มาทำอะไร
อืม
เด้เด้เด้
เอาไว้ป่ะ
เอาไว้
อืม
ครับ
เฮ้ยจะไทยรูลง
ให้รู้ยังไงมั้ง รู้ยังไง ให้หรอก
อืมอืมอืม
นั่นนั่นนั่นไม่เอานั่นนั่น ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
อืม
อยากไปจันตัวแล้วอ่ะ
อืม
เขาไปจันตัว
อืม เดี๋ยวไปตัดผมนะผมยาว
อยากตับมุมแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปตัดพร้อมลุงเดี๋ยวลุงเบิกตังค์ไปตัด
เฮ้ย
อืม
อุปดี
อืม
เอาลองกันเลย
อืม
เอาอย่างนี้
อืม
ลงหลงหน่อย
อืม
นี่
อืม
เอ็กเอ็ก ไงไงเอ้ ไม่รู้
อืมคืนนี้มาป่ะ
มันมาแล้วนะ
คืนนี้มาป่ะ
มา
เดี๋ยวไปมาคุย
เอามาคนเดียวนะ
อืม
คนเดียว
แต่ดูลวดพับเส้นนะ ดูลวดพับ
โอ้โห
ผมไปด้วย มันมา มา
โอ้ย เชือกมันไง เชือกเราน่ะ ผูกไปอยู่ เนี่ย ดึง
ประทัดนะ
อืม
เอามา จ้า เอามา
อืม
เอามาได้แล้ว
อืม
แล้วจะเอาอะไรดึงครับ
พ่อไปแบกไปเลย
ไม่แล้วจะเอาอะไรดึง
ดึงไง
เนี่ยโยงเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ไม่ถ้าไม่โยงมันทับอ่ะ
ไม่พัก
เพราะที่นู่นพ่อเห็นมันโยงแล้ว
ไม่ได้โย
ก็เชือกเล็กมีไงเชือกเล็กก็ไปผูกไว้หน่อยทีนั่นน่ะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
อันนี้มันแป้นใหม่ไม่ใช่แป้นเดิม
คนที่ห้า
ไม่เข้ากล้อง อย่าบังย่า อืม เฮ้ยอย่าบัง
เนี่ย
อืม
ขาดไปทั้งท้องมา โยกกว่าปลา
ไม่ได้ไม่ได้เลย
พอยัง
ปีนหลังอีก
อายุ
แล้วสีอะไร
เหมือนกันหมด
อืม
ประมูล
ว่าโล
หนักมากเยอะเลย
1 2 3 4 5 6
หกนะ ไม่เคยเจอ
4 ตัวนะที่เห็นนะ
ไม่รู้นะ
อืม
รถตำรวจ มันเอาไปได้ยังไง มันบอกว่าได้เลย
เอา ตำรวจก็ขนผ้าไปทางรถนี่
โอ้ยรถ เขานั่งบอล โอ้ แบก
อืม
ปิดไม่ตัดเลย ปู
แม่
โอ้
โยนเชือกสั้นแม่โยนเส้น
ปูครับ ย่า
เดี๋ยวพ่อโยนก็ได้
ครับ ย่า มา เอาลองให้หน่อย เอาลอง เอาลองหนู ให้
ทำไม
คัตเตอร์
ตาเตอร์ก็ เป็นไง
คัตเตอร์มันหลุด
ต่อดิ
ฮะ
ต่อดิ
อืม
ลูกค้านะสตาร์เตอร์ใส่สตาร์เตอร์
ว่ามันจะต่อยังไง
โอ้ย ร้อน ร้อนอ่ะ
เออ
ร้อนอ่ะ
อืม
แล้วก็ยังได้นั่งนอก
นั่งนอกก็ร้อน
แล้วเสียพ่อเส้นดันที่พ่อถืออะ
แล้วก็ เล่นเล่น
ทำอย่างนี้ก็ชนกันสาดเซหมดเนาะ
อืม
เขาก็เล่น
อืม อืม จะไปไหนอีกแล้ว
เขาก็เล่นนั่งนอก
อืม เว้ย อืม
ตกตรงนี้ยัง
อืม
แม่มันเลย
อืม
มันแม่
อืม อืม เอา เขาจอดอยู่หรือมองเนาะ จะเข้าไปตรงนู้นก็ไม่ไป
ให้ดอกมันอ่ะ มันนี่
อืมอืม
มันนี่
อืม กระเป๋าก็พอกระเป๋า <chuckles>
ไม่อยากเลยอ่ะ เอาบ้าง อยากกินอ่ะ อยากกินแมวอ่ะ
ไม่เอา belt ล็อกฝาครอบ
อยากกิน
ฮะ ไม่เอา belt ล็อกฝาครอบนั่นแหละ
โยนเชือกให้มันอีก
มั่นใจกับเชือกนะเนี่ย
โยนขึ้นให้มัน
โอ้
มันมืดเว้ย
โอ้ย
เอาเศษพัดเลยหรือไง
เออติดแล้ว